พบว่าอยู่ในระดับสีส้มเริ่มส่งผลกระทบต่อสุขภาพนะฮะ 11 พื้นที่กระจายอยู่ใน 5 เขตนะฮะ PM 2.5 ตั้งแต่ 7 โมงเช้าที่ผ่านมานะครับ โดยเฉลี่ยในกรุงเทพเนี่ยอยู่ที่ 32.8 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ ถ้าดู 5 อันดับเนี่ยนะฮะเกินค่ามาตรฐานอยู่ที่ 37.5 ใช่ไหมฮะ ก็คือหนองแขม 48.7 นะครับรองลงมาคือทวีวัฒนา 44 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร เขตคลองสามวา 42 ลาดกระบัง 39.2 แล้วก็บางบอนเนี่ย 38.1 เจาะเป็นลายพื้นที่สถานีตรวจวัดเลยนะครับท่านผู้ชมฮะ เอาที่หนักที่สุดเนี่ยคือ 3 แยกข้างป้อมตำรวจ ตรงเพชรเกษม 81 ตรงนั้นเรียกว่าถนนมาเจริญนะฮะ ค่าสูงสุดอยู่ที่ 47.6 นะฮะ รองลงมานะฮะสวนทวีวนารม เขตทวีวัฒนา อันนี้ก็สูงเหมือนกันแหมเช้าๆไม่รู้ว่าคนไปวิ่งเราจะได้สุขภาพดีหรือว่าได้ฝุ่นนะครับท่านผู้ชมฮะ เพราะฉะนั้นคาดการณ์ฝุ่น 7 วันเนี่ยนะฮะจนถึง 24 มกราคม อากาศระบายไม่ดีนะฮะอาจจะมีฝุ่นเยอะในช่วงนี้นะครับ